พี่นุชโดนแน่เลยอะ
เห็นบอสเรียกหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ผมว่าถึงเวลาที่คุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ เอางานผู้อำนวยการไปทำเถอะสิ ยินดีด้วย
ถึงวันนี้ฉันจะมีความสุขเท่าไหร่ ก็ไม่เท่ากับคนคนหนึ่งที่มีความสุขมากกว่าฉันเสมอ
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ เงยหน้ามองแม่สิลูก ใครเขาจะพูดอะไรอ่ะ หนูไม่ต้องไปสนใจนะ โตขึ้นอ่ะ หนูจะเป็นคนสวย หนูจะน่ารัก ใครเห็นก็ต้องชื่นชม เชื่อแม่สิ
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
คนคนหนึ่งที่ชอบเป็นหมอดูที่เห็นแต่สิ่งดีๆในตัวฉัน
สงสัยท้องอืดนะลูก
คนที่เป็นพยาบาลประจำตัวที่ดูแลฉันฟรีๆทั้งชีวิต
ก็หนูไม่สบาย หนูต้องทานอะไรจืดๆแบบนี้แหละ พอแล้วลูก ตีตายเลย
คนที่เป็นโค้ชคอยวางแผนให้ฉันในทุกๆเรื่อง
แม่แอบใส่ไว้อีกแล้ว
เป็น messenger ที่มาโดยไม่ต้องเรียก
แม่คะวันนี้ที่ที่สองแล้วเขาก็ไม่รับหนูอีกอ่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะแล้วเขารับแค่สองคนน่ะ
โถเอ้ยไม่เข้าใจเลยทำไมไม่รับเนี่ย
ลูกแม่เก่งที่สุดเลยนะไม่ต้องไปกลัวเลยลูก
ที่นี่ไม่รับแล้วก็ไปที่อื่นเลย เราต้อง
สู้เราอย่าท้อนะลูก
ถ้าเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าก็ไปสมัครใหม่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่ตั้งหน้าตั้งตาเชียร์ฉันเพียงคนเดียว
แม่คะแม่ แม่คะ
ดื่มน้ำก่อนลูก โอ้ยปากแห้งหมดแล้วเนี่ย
แม่คะอันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ อันเนี้ยค่ะทำยังไงดีคะ
โห ตายแล้วไปทำอะไรมาเนี่ยไม่ระวังเลยลูก
แม่อย่าเพิ่งบ่นได้ไหมคะหนูก็เครียดนะจะทำยังไงดีอะ
ก็เราไม่หัดเรียนเองอะไรก็ไม่ทำทำกับข้าวก็ไม่ทำไอ้เย็บปักแค่นี้ก็ทำไม่เป็นนะดูสิ
แม่ช่วยหนูก่อนไหมแค่นี้เองค่ะ
แม่ต้องคอยตามไปช่วยตลอดเวลาเหรอ
ไม่ต้องแล้วค่ะก็วันนี้เดี๋ยวหนูออกไปแล้วอะ
ก็ดีเหมือนกันแม่จะได้ไม่เหนื่อย
และคนคนหนึ่ง ที่เป็นสารพัดช่าง คอยซ่อมแซมความเปราะบางในชีวิตฉัน และคนคนหนึ่ง ที่ฉันเป็นหนี้ท่านมาทั้งชีวิต คนที่อยู่เคียงข้างฉันทุกช่วงเวลา ทั้งยามทุกข์ และยามสุข
ว่าไงลูก
คนที่ฉันเรียกท่านว่า แม่
แม่คะ หนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
ชื่ออะไร
คุณจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ คุณชื่อวันดีสามีชื่อบุญส่ง คุณเป็นคนรักต้นไม้ ชอบสีฟ้า ใส่รองเท้าเบอร์หก ขี้หนาว แต่ชอบกินน้ำเย็น ชอบแกงเผ็ด แต่ไม่ชอบมะเขือพวง และเวลากินข้าวคุณจะต้องฟังเพลงนี้ คุณเป็นคนรักธรรมชาติ เส้นตื้น มีระเบียบ รักความสะอาด ตลก ขี้บ่น ขี้งอน แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ คุณแต่งงานวันที่หกกรกฎาคม แล้วผมก็จำคำพูดของผมวันนั้นได้ ว่าผมจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต
ใครอ่ะ เดินเล่นเหรอ
อืม
ไม่เหนื่อยเหรอ
อืม
ไทยประกันชีวิต